เทศกาล FUT Level Up มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะมีการ์ดอะไรมาใหม่บ้างกับ Loading Screen อู้เดบอย 98 อัพเป็น 99 ได้แวนเนอร์ คาวานี่ เดวิส เอนโซ วลาโฮวิก โคโรนา เลนาโต ซานเชส สุดยอด คือการ์ดใบแรกที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็น stat เริ่มต้นก่อน แล้วก็สามารถเอาไปเก็บให้ stat โหดขึ้นได้อย่างเอนโซตัวนี้ที่จะ 92 แล้วเป็น 95 ผมรออะไรแบบนี้มานานมากเลย ในที่สุดก็ทำคอนเทนต์แบบนี้มาสักทีนะสำหรับ EA นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีเลยครับเพื่อนๆใน SBC กับ Objective แล้วก็ไปดูการ์ดในเว็บ FUTBIN กันนะ Let's go FUT Cheap Coins ร้าน FIFA Cheap Coins เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ดู SBC กันก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูการ์ดกันตัวอะไรมานะครับตึ๊บ อุ้ย ราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอัพได้ ไม่รู้จะอัพไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ stat 92 นะเพื่อนๆ5ฟุต7 high medium ขาขวา skill 4 weak 4 นะ ปีกขวา RM RW trait ก็มี flair กับ speed dribble นะครับ ใช้แค่ squad เดียวเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆ เป็น squad 87 อุ้ย ถูกมากเลยนะเนี่ย ราคาที่ 74,000 coin เองอะถูกเกิน Daily Login อันนี้ก็ยังมีให้ทำอยู่สำหรับใครที่ยังเก็บไม่ทันนะครับ เพื่อนๆ อย่างอื่นหรือมีอะไรอีกไหม Team of the Season อันนี้ก็มาอยู่แล้วนะครับ มี Daily Login ใหม่ครับ Level Up Daily Login Upgrade นะครับ เพื่อนๆ สุดยอดเลยเข้ามาทำทุกวันนะ เพื่อจะแจกแพ็คต่างๆ นานานะครับ เหมือนเดิมเลย ดู Objective กันบ้าง ผมว่าตรงนี้น่าสนใจกว่านะ โอเค Level Up นี่ครับ ในการแจก XP ชุดใหญ่ด้วย โอ้โห สุดยอด เอานักเตะที่เป็นการ FUT Level Up นะครับ ลงเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริง 1 ตัวนะครับ แล้วก็ไปเล่นให้จบ 4 เกม 8 เกม แล้วก็ 12 เกมนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตอน Shapeshifter นั่นแหละ ในการแจก EXP นะ มีทั้งหมด 4,000 EXP เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องหาตัว Level Up สักตัวหนึ่ง ถ้าใครเปิดไม่ได้เนี่ย ก็ไปทำราฮีมสเตอร์ลิง SBC มาลงเป็นตัวจริงเนาะ แล้วก็เล่นไปยังไงก็ได้ XP แน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้าทำ group complete ผ่านเนี่ย ก็จะได้ 83คูณ3อีก 1 อันด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ในการแจก EXP ชุดใหญ่เป็น group complete 2,000 อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่น 7 เกมในโหมดไหนก็ได้นะครับ เก็บดาว 8 ดวงในโหมด FUT Moments นะครับ เล่นให้จบ 4 เกมนะ โดยการมีนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 4 ตัว แล้วก็ทำ clean sheet ให้ได้นะครับ 2 เกม อย่าเสียประตูนะครับ 2 เกมเลยนะ แล้วก็อันนี้นะครับทำประตูและแอสซิสต์นะครับในเกมเดียวกันโดยใช้นักเตะทีมชาติฝรั่งเศส เกมเดียวนะอันนี้แล้วก็ชนะ 6 เกม มีนักเตะจากลีกเอิงฝรั่งเศสลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 5 คน แล้วก็ทำ goal upgrade กับ ball upgrade SBC อย่างละ 4 ครั้งนะครับ อันนี้ในการแจกชุดอันนี้มาตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ ถ้าใครได้ XP ชุดใหญ่ก็ไปซื้อเอาเนาะชุดราคา 75,000 coin นะครับ แล้วก็เอามาใส่ลงเล่น สักประมาณ 4 เกมอ่ะแล้วก็ชนะให้ได้ 2 เกม แล้วก็ยิงให้ครบ 15 ประตูนะครับ จะได้ EXP ทั้งหมด 6,000 EXP เลยนะเพื่อนๆ Weekly Objective อันนี้ก็มาอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นให้จบ 4 เกม 8 เกม ชนะให้ได้ 5 เกม แอสซิสให้ได้ 6 ประตูนะครับทำให้ได้ 12 ประตู เก็บ 3 ดาวในโหมด FUT Moment นะครับขายนักเตะ 2 ใบ แล้วก็ซื้อนักเตะ 2 ใบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็การ์ดแจก boost อันนี้มาแต่วันก่อนเช่นเดียวกัน ซึ่งเล่นไปเดี๋ยวก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ทีมเพื่อนๆมือใหม่ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ หรือจะเอาไว้ย่อยก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวพามาดูการ Objective การ์ดฟรีของสัปดาห์นี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านฮาคานคานาโลกูนะครับ <laughs> การยากจังกองกลางของอินเตอร์มิลานทีมรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับ ตัวนี้stat 94 high high ขาขวา skill 4 weak 4 นะครับ หน้าหมื่นนะในเกมหล่อมากนะครับเขาเล่นในทั้ง 3 ตำแหน่งเลยนะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น CM CDM แล้วก็ CAM นะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดผมมองว่าน่าจะเป็นกองกลาง Box to Box นะครับ stat โดยรวมก็จะโดดเด่นในเรื่องของการค่า passing แล้วก็การยิงไกลเนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาอยู่แล้วนะครับ ผมชอบเขามายิงอยู่นะยิงโหดเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเล่น Box to Box ก็ใส่ Shadow ถ้าเล่นตัวที่เป็นแนวรุกหน่อยก็ใส่ Hunter นะ trait ก็จะมี Flair นะครับในการเล่นท่าส่งไกลดี ยิงไกลดีแล้วก็ยิงข้างเท้าได้ดีนะครับเพื่อนๆ เจ๋งเลยแถมน่าจะอัพ stat ได้อีกด้วย เดี๋ยวแปล quest ไปให้เลยนะ อันแรกนะครับเพื่อนๆ assist 6ประตูนะครับใน Squad Battle ระดับความยาก Semi-Pro ขึ้นไป หรือว่า rank FUT Champ อันนี้ใช้ตัวอะไรทำก็ได้นะครับ 6 ลูกนะผ่านเลยเกมเดียว 6 ลูกเลยก็ได้ครับ อันที่2นะครับทำประตูอย่างน้อยเกมละ 2 ลูกนะครับใน 3 เกมทำ2ประตู 1 เกม 3 รอบนะครับเพื่อนๆใน Squad Battle Semi-Pro rank แล้วก็ FUT Champ ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เล่นไปก็คงจะผ่านเลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับทำประตูใน 3 เกมนะครับ เกมละ 1 ลูก โดยใช้ผู้เล่นจากลีกเซเรียอาอิตาลีทำประตูนะครับ 3 เกม เกมละ 1 ลูกผ่านเลยนะครับ ใน Squad Battle Semi-Pro rank FUT Champ เหมือนเดิม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Winning Master นะครับ ชนะ 8 เกมใน Squad Battle Semi Pro rank FUT Champ นะครับ โดยการที่จะต้องมีนักเตะจากลีกเซเรียอาอิตาลีลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับเพื่อนๆ ง่ายมาก <laughs> โคตรง่ายอ่ะ ก็ไม่ต้องไปทำสเตอร์ลิงก็ได้เอาไอ้ตัวนี้แหละ รีบไปปั๊ม quest ใน rank มาเพื่อนๆเอาเซเรียอาลง 3 ตัวได้แน่นอนครับแป๊บเดียว แล้วก็เก็บไปนะเพื่อนๆ โอ้โห เวลแบบชุดใหญ่เลย แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของ Level Up Daily Login SBC ตรงนี้นะครับ มีให้ทำทั้งหมดอีก 12 วันเลยนะครับ สุดยอดและแจกแพ็คเยอะมากทำ1ครั้งนะครับ ได้ 83 Double Pack 1 อันทำถึงวันที่ 2 83 Double Pack เช่นเดียวกัน วันที่ 3 83คูณ3 84คูณ5ในวันที่ 4 วันที่ 5 85คูณ5หุ้ยแพ็คตึงมากอะเพื่อนๆ วันที่ 6 84คูณ2วันที่ 7 ก็เหมือนกันนะครับ 84คูณ2วันที่ 8 84คูณ3วันที่ 9 84คูณ3แล้วก็วันที่ 10 84คูณ5คือมาทุกวันการ์ดเปิดทุกวันนะครับ แล้วก็วันที่ 11 ได้ 84คูณ7อ่ะ โอ้โห สุดยอดจริง แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ 12 นะครับ จะได้ 85คูณ5 1อ่านมีเวลาให้ทำอีก 14 วัน เท่ากับว่าเพื่อนๆจะพลาดได้แค่ 2 วันนะ ถ้าใครไม่ได้เข้ามาเล่นก็เข้าไปทำในโทรศัพท์เนาะ SBC Daily Login Level Up นะครับทำ group Complete ได้ 85คูณ5อีก 1 อันด้วยนะครับตรงนี้ที่เราสนใจนะครับ ในการอัปเกรด Level Up นักเตะนะครับโหแล้วตัวที่มัน Level Up ขึ้นมานี่แบบโหดมากอะเพื่อนๆ เราดูการ์ดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดูเว็บ FUTBIN ก็ได้ เดี๋ยวผมจะขอพามาดูตัวที่เป็นตัว Level Up ตรงนี้เลยแล้วกันเพื่อดูในเกมมันอาจจะสวยกว่าเนาะนะครับไหนๆก็มีให้ดูแล้วเดบอยตัวนี้เป็นตัวที่ Level Up แล้วนะครับ stat 99 นะเพื่อนๆ skill 5 weak 5 high high ขาขวา Perfect กองกลาง end game ที่แท้จริงนะครับ น่าจะเป็นกองกลางที่เก่งที่สุดในเกมเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ CM CAM นะครับ เหมือนเดิมแล้วหูนี่สุดยอดอะค่า passing คือเต็มทั้งแผงอะ99 หมดเลยอะแล้วค่า defense 91 ค่า physical 99 ทั้งแผงเหมือนกันครับ ใส่ Chem Shadow ไปคือโคตรตึงอะเล่นในทางกลางรุกเล่นทาง box to box เลยนะครับ ผมว่ากลางรับมันยังเล่นได้เลยมั้งเนี่ยตอนเนี้ยผมว่าก็เล่นได้แต่ก็คงไม่มีใครไปเล่นกลางรับเท่าไหร่หรอกเนาะ trait ก็โอ้โห trait 10 อย่างอะเพื่อนๆ มีเจ็บง่าย เป็นผู้นำที่ดี เปิดสั้นเจอมัน Early Crosser นะครับ การเล่นท่าแบบ flair ส่งไกลดี ยิงไกลดี เล่นเป็น Playmaker AI นะครับ มี Playmaker AI มาช่วยในการเล่นเกมรุกนะครับ ยิงข้างเท้าได้ดี Surf pass ในการน่าจะเป็นการเปิดจากด้านข้าง เปิดโค้งๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ flare pass ในการแบบส่งไขว้อะไรพวกนี้นะเพื่อนๆ โอ้โห นี่คือสุดยอดจริงๆนะสำหรับเดบอยนะครับ โอ้โห ผมชอบอะไรแบบนี้มาก มันเหมือนเกม NBA 2K เลยเพื่อนๆ ผมชอบมากเพราะว่า 2K ผมเคยเล่นเมื่อก่อนก็ได้การ์ดเปิดมาใช่ปะไปซื้อการ์ดจากตลาดมาแล้วก็เอามาเก็บเลเวลเพื่อให้โหดขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับสำหรับเควินเดบรอยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไล่แปลไปแล้วกันนะครับทีละอันเผื่อใครเปิดได้ก็มาย้อนดูตรงนี้เนาะว่าจะอัพยังไงนะครับสำหรับเดบอยนะครับทำประตูเกมมา1ลูกนะครับ30 เกมใน Squad Battle ระดับความยาก semi-pro ขึ้นไป หรือว่า rank หรือ FUT Champ ก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วประตูที่เพื่อนๆทำได้นะครับจะต้องใช้เควินเดบรอยนะครับทำประตูเท่านั้นนะเกมมา1ลูก 30 เกมถึงจะผ่านนะครับแต่ว่ามีกฎก็คือเพื่อนๆต้องใช้นักเตะทีมชาติเบลเยียม ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 7 ตัวด้วยนะครับถึงจะนับถึงต่อให้เพื่อนๆทำเอาเดบอยไปยิงเกมมาลูกจริงๆ แต่ว่าถ้าตัวจริงของเพื่อนๆเนี่ยมีนักเตะเบลเยียมไม่ถึง 7 คนเนี่ยก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับมันก็จะนับเดบอยไปด้วยเพราะเราก็ต้องเอาลงตัวจริงอยู่แล้ว ก็เท่ากับเดบอยกับอีก 6 ตัวนะเพื่อนๆก็ไปไล่ซื้อมาซากูตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ทำประตูให้ได้เกมมาลูก 30 เกมนะเพื่อนๆ อันนี้จะไปเล่นใน rank FUT Champ อะไรก็ได้คิดว่าเล่นไปเรื่อยก็คงผ่าน แล้วผมก็มองว่าตัวที่เป็นตัว base เนี่ยหลายๆใบก็น่าจะพอเล่นได้อยู่แล้ว เพราะว่าการ์ด stat เปิดมาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเดบอยตามนี้เลยนะครับไปตัวที่ 2 กันบ้างนะครับเรนาโตซานเชส stat 94 นะ อันนี้คือเวอร์ชันที่อัพแล้วนะ ถ้ายังไม่อัพไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูอีกทีในเว็บ FUTBIN ตัวนี้ skill 5 weak 4นะครับ ได้อัปเกรด skill move ขึ้นมาตัวเก่าด้วยนะครับ high high ขาขวาโหดมากนะครับ CM RM ตำแหน่งเหมือนเดิมเลยกับการ์ด Team of the Season Moment นะครับ มี trait เจ็บง่าย มี flair นะครับ ยิงไกลดีนะครับ speed dribble เลี้ยงบอลได้เร็วกว่าปกติ ทุ่มแรงนะครับ ยิงข้างเท้าได้ดี surge pass ในการเปิดสั้นแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้านี่มีอยู่แล้วสำหรับเรนาโตนะครับ ตำแหน่งที่ดีที่สุดก็ต้องเป็น box to box อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ assist เกมมา 1 ลูก 30 เกมนะครับ โดยใช้เรนาโตซานเชส stat 93 ที่เป็นตัว base level up นะครับทำ assist นะ ใน Squad Battle Semi-Pro rank FUT Champ ก็ได้ โดยจะต้องมีผู้เล่นจากทีมชาติโปรตุเกสลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 7 ตัวด้วยนะครับ ถึงจะผ่านก็คือต้องซานเชส assist เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆเกมละลูก 30 เกม ไปต่อกันที่ติโบแวนเนอร์กันเลยนะครับ เพื่อนๆ ตัวนี้stat 96 นะ high medium ขาขวา skill 4 weak 5ผมว่ามันน่าจะ boost ในส่วนของ trait มาเยอะเลยอะสำหรับการที่เราตีบวกอัปเกรดขึ้นมาตรงนี้ หรือว่า skill move weak foot ผมว่ามันก็อาจจะเพิ่มนะสำหรับตัวนี้ ถ้าตัวเก่าอาจจะเป็นแบบ skill 4 weak 4หรือเปล่านะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวไปดูอีกทีมันไม่มีให้ดูนะครับนะตรงนี้นะ skill 4 weak 5 high medium ขาขวานะครับ S T C F L W นะครับค่า pace มา 99 คือโคตรโหดแน่นอนนะครับ สุดๆเลยอะแวนเนอร์แล้วมันก็เป็นกองหน้าที่ค่อนข้างเก่งในเกมอยู่แล้วนะครับพลิกยิงกระชากอะไรคือได้หมดนะครับสำหรับแวนเนอร์ trait มียิง finesse shot ได้ดีนะครับ การเล่นท่าแบบ flair แล้วก็เลี้ยงบอลได้เร็วกว่าปกติแล้วก็ยิงข้างเท้าได้ดีนะครับ แน่นอนตัวนี้โหดมาก ยิงประตูด้วยลูก finesse shot นะครับ ก็จะเป็นลูกยิงปั่นโค้งๆนะเพื่อนๆ เกมมา1ลูก 25 เกมนะครับ อันนี้จะน้อยลงแล้วเดี๋ยวไล่ลงไปอาจจะน้อยลงนะครับ ใน Squad Battle นะครับ Semi-Pro rank FUT Champ ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แวนเนอร์ทำประตูก็ได้นะครับ ใครก็ได้นะครับเพื่อนๆ ขอเพียงแค่มีตีโบแวนเนอร์ stat 93 นะครับ ที่เป็นตัว base นะครับ แล้วก็ต้องมีนักเตะทีมชาติเยอรมันลงเป็นตัวจริงอย่างน้อย 6 ตัว แล้วเขาบอกว่าเป็น exactly นะครับ exactly ก็คือ 6 ตัวพอดีนะครับ ใส่เยอะกว่านั้นไม่ได้นะ ต้อง 6 ตัวเป๊ะๆเลย ก็จะหมายความว่าใส่แวนเนอร์ตัว 93 ไป แล้วก็ทีมชาติเยอรมันอีก 5 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 6 ตัวพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ยิงลูก finesse shot เอาใครยิงก็ได้นะครับ จะเป็นแวนเนอร์เลยก็ได้ ไปต่อกันที่เจ้าหนูเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับ stat 95 นะครับ โอ้ทำไม skill move 3 ดาวเองอะ L L E A L อะไรอ่ะทำไม skill 3เองอ่ะโหหน้าก็ยังไม่ยอมอัพให้เจ้าหนูเอนโซนะเตะราคาเป็นร้อยล้านนะอัพหน้าได้แล้ว5ฟุต11 high high ขาขวา skill 3 weak 5นะครับ แต่ก็คงจะไม่ต้องเล่น skill กันเยอะเนาะกองเต้ยัง skill เยอะกว่านี้อีกป่ะตอนนี้นะครับ CM CDM นะครับโหดมากนะครับ เล่นกลางรับเลยก็เล่นได้ครับ CDM แท้ๆเลยใส่ Chem Shadow สบายๆนะครับ trait ก็จะมี flair ในการเล่นท่านะครับ ยิงไกลดี เล่น playmaker ได้ดีนะครับ surge pass เปิดสั้นแล้วก็ flair pass การส่งไขว้นะครับ ส่วน quest ล่ะ assist เกมละ 1 ลูก 25 เกมนะครับ Squad Battle Semi-Pro Rank FUT Champ นะครับ โดยจะต้องมี stat 92 Enzo Fernandez การ์ด base level up นะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริง แล้วก็มีนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างน้อย 6 คนนะครับ เพื่อนๆ ก็รวม Enzo ไปด้วยก็ Enzo ตัว base บวกอีก 5 ตัวก็ได้นะครับ ใคร assist ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ 25 เกมนะ ก็จะได้ตัว 95 มาดูราฮิมสเตอร์ลิงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดนะ ขอดูอู้ถ้าตัวอัปเกรดดูน่าสนใจ คือถ้าเทียบแล้วรู้สึกว่าทำใน SBC ราคาแค่ 70,000เนี่ย แล้วเพื่อนๆ เอาไปเล่นแล้วก็อัพอยู่แล้วอะไงมันก็ต้องอัพใช่ปะแล้ว skill 4 weak 5แบบนี้ก็แจ่มเลย เพราะว่าตัวเก่าน่าจะ skill 4 weak 4นะ stat เพิ่มขึ้นมา 3 เลยนะ จาก 92 มาเป็น 95 นะครับ pace ผมว่าไม่แน่ใจว่าเพิ่มไหม แต่ตัวนี้มียิง finesse shot ได้ดี การเล่นท่าแบบ flair เลี้ยงบอลได้เร็วกว่าปกติ แล้วก็การส่งไขว้นะครับเพื่อนๆ วิธีการทำ quest ให้ผ่านนะครับทำประตูด้วยลาฮิมสเตอร์ลิง stat 92 นะครับ เกมละ 1 ลูก 25 เกมนะครับ ใน Squad Battle Semi-Pro rank FUT Champ ก็ได้นะครับ โดยจะต้องมีนักเตะทีมชาติอังกฤษลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 6 ตัวด้วยนะ ถึงจะนับนะครับ เกมละ 1 ลูก 25 เกมนะเพื่อนๆ ต้องเป็นสเตอร์ลิงทำประตูเท่านั้นนะไปต่อนะครับที่อัลฟองโซเดวิสนะครับแบ็กซ้ายของไบเ y ย n มิวนิก skill 5 weak 5 high low ขาซ้ายนะครับ เป็นไงล่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็เอา work rate แบบเดิม รู้สึกว่าตัว Team of the Season จะเป็น high high นะ แล้วก็ตัวนั้น skill 5 weak 4 ตัวนี้ skill 5 weak 5 นะครับ ก็จะเป็นแบ็กสายเติมเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เพื่อนๆสำหรับเดวี่แล้วก็ยังเป็นตัวท็อปในเกมอย่างแน่นอน จะเล่นปีกซ้ายจริงๆก็เล่นได้แต่ว่าดีสุดก็แบ็กอยู่แล้ว เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายมีแบ็กซ้ายแล้วก็ปีกซ้ายนะครับ stat ก็โหดมากเลยถ้าเกมก็ต้องเป็น backbone ไม่ก็ sentinel อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะมี flair ในการเล่นท่านะครับลิมอนเออร์เดียวกับปกติทุ่มแรงแล้วก็ส่งไขว้นะครับสำหรับอัลฟองโซเดวิสตัวนี้นะครับ assist เกมละ 1 ลูก 20 เกมนะครับ โดยใช้อัลฟองโซเดวิสตัวนี้ทำ assist ด้วยนะ ใน Squad Battle Semi-Pro rank FUT Champ ก็ได้นะครับ โดยจะต้องมีนักเตะทีมชาติแคนาดานะครับลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัว แล้วก็ต้องมีทีมชาติเยอรมันลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับเป็น exactly ด้วยนะครับเพื่อนๆคือต้องมีพอดีนะแคนาดา 3 แล้วก็เยอรมัน 3 นะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงแล้วถึงจะนับนะเพื่อนๆ assist ก็ไปเล่นปีกซ้ายแล้วก็คงจะ assist ง่ายขึ้นเนาะเกมละลูก 20 เกมนะครับเอาไปต่อนะครับเอดิสันคาวานี่ สวยมากเลยอ่ะ <laughs> การสวยจัดอ่ะลีกสเปนนะลิงก์ง่ายนะ บอกก่อนอยู่บาเลนเซียนะครับ high high ขาขวา skill 5 weak 4นะครับเอดิสันโหตัวนี้น่าจะโหดจัดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆ STCF นะครับตัวนี้นะ ไม่รู้เป็นเลงตี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในเว็บ FUTBIN กันอีกทีโหดมากเลยเพจมีเจ็บง่ายนะครับ ยิง finesse shot ได้ดี การเล่นท่าแบบ flair มงแรงแล้วก็ยิงข้างเท้าได้ดีนะเพื่อนๆอู้ Quest ล่ะอู้อันนี้ง่ายทำง่ายกว่าเดิมอีกยิ่งลงมาถึงเอดิสันนี่เริ่มจะทำกันง่ายแล้ว เพราะว่าไม่ได้เป็นตัว top มากนะครับทำประตูเกมละ 1 ลูก 5 เกมนะครับ โดยจะต้องเป็นการยิงจากนอกกรอบเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆถึงจะนับ โดยใช้เอดิสันคาวานี่ตัว stat 94 นะครับ เป็นคนยิงนะยิงลูกนอกกรอบ จะยิงรูปแบบไหนก็ได้ปั่นโค้งยิงอะไรก็ได้นะครับ เพื่อนๆขอให้เป็นคาวานี่ยิง 5 เกมเกมละ 1 ลูกนะครับ ใน Squad Battle Semi Pro rank FUT Champ ก็ได้นะครับ เหมือนเดิม แต่ว่ามีกฎว่าจะต้องมีนักเตะทีมชาติอุรุกวัยนะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ รวมคาวานี่ไปด้วย ก็จัดมาอีก 2 ตัวก็ได้แล้วนะทำง่ายมากแค่ 5 เกมเองเหรอเนี่ย โอ้โห สบายเลยตัวข้างบนนี้ค่อยๆลดหลั่นลงมา เดบอยนี่ 30 เกม พอมาทางส่วนของเซตเอนโซสเตอร์ลิง25 เกม แล้วก็มาเหลือแค่ 5 เกมเองอะจากคาวานี่คืออัพแบบ easy มากนะครับ ไปต่อนะครับที่นาบีฟิเคียนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกองกลางตัวรุกของเรอัลเบติสนะครับ CAM ตำแหน่งเดียวเหมือนเดิมนะครับ น่าจะได้อัปเกรด skill move มาจากตัว Team of the Season นะครับ เป็น skill 5 weak 4 high medium ขาซ้ายนะ ก็เป็นตัวที่เก่งแล้วก็ไม่น่าแพงครับไม่ถึงแสนหรอกนะครับ ตัวนี้นะ stat 93 นะครับ ค่า chem ก็ต้องเป็น Hunter อยู่แล้วนะครับ 100%นะ trait ก็จะมียิงฟรีคิกได้ดีนะครับ ยิง finesse shot ได้ดี การเล่นท่าแบบ flair ยิงข้างเท้าได้ดี ส่งไขว้แล้วก็ยิง chip shot ได้ดีกับเลี้ยงบอลติดเท้านะ ก็คือครบเลย ในฟรีคิกในเกมก็เก่งอะเหมือนปาเยตอะแต่ตัวนี้ต้องเล่น CAM ตำแหน่งเดียว ผมว่ากองหน้าจะไม่ไหวแต่ปาเยตเล่นหน้าได้นะครับ วิธีการทำ quest ก็ assist นะครับ ด้วยการส่งทะลุช่องนะปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ โดยใช้นาบีเฟเคียตัว stat 92 ทำ assist นะเพื่อนๆ ใน Squad Battle เหมือนเดิมนะครับ Semi-Pro rank FUT Champ นะครับ แล้วก็ต้องมีนักเตะ exactly ทีมชาติฝรั่งเศส 6 ตัว ก็คือ 6 ตัวเป๊ะๆเลยนะครับ รวมฟีเคียไปด้วยให้ได้ 6 ตัวนะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงทำ assist เกมละ 1 ลูก 10 เกม โดยนาบิฟิเคียอันนี้ 10 เกมนะครับตัวนี้ ไปต่อนะครับ ยังไม่หมดนะครับเพื่อนๆ ดูซานวลาโฮวิกนะครับกองหน้าของยูเวนตุสนั่นเองสวย skill 4 weak 5 อย่างที่ผมต้องการเลยหูยตัวนี้โหดแน่ ๆ เลย 6 3 medium medium ขาซ้ายครับ น่าจะเป็น high medium ไปเลยเนาะแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาขนาดนั้นนะครับ SGCF นะเพื่อนๆ น่าจะเป็น lengthy ด้วยแหละตัวนี้นะครับ ใส่ chem Hunter ไปเพื่อนๆ ตึกแน่นอนนะครับ ยิง finesse shot ได้ดีโหม่งแรง ยิงข้างเท้าได้ดี แล้วก็ยิง chip shot ได้ดีนะ วิธีการทำ quest ล่ะทำประตูเกมละ1ลูก 15 เกมนะครับ โดยใช้ stat 93 level up วลาโฮวิกทำประตูใน Squad Battle Semi-Pro rank FUT Champ นะครับ แล้วก็ต้องมีนักเตะทีมชาติอิตาลี What ทำไมมึงทีมชาติอิตาลีวะ เดี๋ยวมันทีมชาติเซอร์เบียไม่ใช่หรอ อะไรทำไมมึงไม่เอาทีมชาติเซอร์เบีย 6 ตัววะเพื่อน ทำไมเป็นอิตาลีอะทีมอื่นเขายังอุรุกวัยอยู่เลยเนี่ย พอมาดูซานวลาโฮวิกมึงบอกอิตาลี 6 ตัว โอเคเพื่อนๆ 6 ตัวก็ 6 ตัวนะครับถ้างั้นหมายความว่าเพื่อนๆก็ต้องเอาวลาโฮลิกลงตัวจริง แล้วก็ทีมชาติอิตาลีลงตัวจริงอีก 6 ตัว ก็เอาพวกเซเรียอิตาลีมาเนาะใครก็ได้นะครับ จะได้ลิงก์กันได้ด้วยเนาะอันนี้นะครับอิตาลี 6 ตัวนะ ก็รวมกันเป็น 7 ทั้งหมดรวมวลาโฮวิกไปด้วยนะครับ เกมละ1ลูก 15 เกมนะครับทำแบบไหนก็ได้นะ ประตูได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ไปต่อกันที่เจซุสโคโรนานะครับ ตัวนี้ skill 5 weak 5 ตามเครื่องหมายการค้าของเขาอยู่แล้ว medium medium ขาขวา skill 5 weak 5นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเก่ง ปีกขวา RW RM แล้วก็ปีกซ้าย LW นะครับแต่ก็โหดเลยแต่ตัวเล็กมากนะเพื่อนๆ ตัวนิดเดียวเองเป็นปีกอย่างเดียวอะ่ะ ผมว่าโอเค แต่ว่ามันมี stat เผื่อกักมาให้คนเล่น box to box แต่ผม ไม่น่าได้อะ Defense Physical แค่นี้ผมว่าอย่าเลยนะครับเพจก็ 6 ช่องนะครับ เปิดสั้น Early Crosser นี่เป็นเหมือนเป็นการเปิดเร็วมากกว่านะ Early Crosser ผมว่า แต่ถ้าเป็น Surge Pass จะเป็นการแบบเปิดเจอมาดี อันนี้แบบเปิดเร็วนะครับ trait ก็มี flair ในการเล่นท่ายิงข้างเท้าได้ดี ส่งไขว้นะครับ flair แล้วก็ flair pass ยิง chip shot ได้ดี แล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท้ายๆ promo อยู่แล้วนะครับ assist ด้วยลูก cross นะครับเพื่อนๆใน 5 เกม เกมละ 1 ลูก โดยใช้เจซุสโคโรนาตัวนี้นะครับทำ assist นะ ปุ่ม O เปิดของไกลๆไว้นะเพื่อนๆนะครับใน Squad Battle semi-pro rank FUT Champ เหมือนเดิมนะ โดยที่จะต้องมีนักเตะทีมชาติเม็กซิโกลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ ง่าย อันนักล่างทำง่ายมากนะครับฮวนฟอยนะครับ แบ็คขวาของ BLU ทีมชาติอาร์เจนตินานะ medium high ขาขวา skill 5 weak 4นะ ตัวนี้จริงๆมัน medium high ก็น่าจะได้แหละ จะได้เป็นแบ็คเชิงรับนิดนึง ถ้าจะให้ดูว่าคล้ายใครก็น่าจะคล้ายบัลลักครับเพื่อนๆ น่าจะคล้ายกับบัลลักคล้ายกับปาวาอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นที่เป็นแบบแบ็คขวาเชิงรับนะครับ ตัวนี้ก็เล่นจะเล่นได้ไม่มีปัญหานะเพื่อนๆ trait ก็มี dive to tackle ด้วยนะครับ หรือจะโยกเข้าไปเล่นเป็นแผนหลัง3นี่ก็ได้แน่นอนนะ ตัวนี้สบายๆเลย dive to tackle มีก็คือดีเข้าปะทะโหดอยู่แล้วนะครับในการเล่นท่าแบบ flair ทุ่มแรงแล้วก็ surge pass ที่เห็นเช่นการเปิดเจอมันที่ผมว่านะ น่าจะใช่นะครับ quest ก็ทำไม่ยากเหมือนเดิมนะครับ What ทำไมอ่ะทำไมต้องเอาไปทำประตูด้วยอ่ะ ทำประตูเกมมา1ลูก 5 เกมนะครับ โดยใช้ stat 91 level up ฟอยตัวนี้นะครับทำประตูนะครับเพื่อนๆ ก็เอาไปลงเป็นกองหน้าไหมไปทำประตูกันก่อนจะได้ผ่าน แต่ค่า shooting แค่ 60 นะ ไปทำใน Squad Battle ก็ได้เพื่อนๆ ค่า shooting น้อยขนาดนี้เล่นใน rank จะยิงได้ไหมเนี่ยนะครับ semi-pro rank FUT Champ เหมือนเดิมนะครับ มีนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ ถึงจะได้นะก็รวมฟอยไปด้วยแล้วก็ใส่ไปอีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็เอาฟอยทำประตู 5 เกมเกมละลูกนะครับไปต่อนะครับเพื่อนๆที่วิลเลียมพาโชนะครับ <laughs> ตัวหลอก ต้องดูไหมเนี่ยโรมิเนียมขาขวา skill 2 weak 5นะครับ ก็น่าจะเล่นได้แหละดูเร็วดีเหมือนกันสำหรับทีมเพื่อนๆมือใหม่แล้วกันนะครับ trait มี power header กับ Giant Throw In นะครับ ตัวนี้สูง6ฟุต1นะเสียประตูไม่เกินเกมละ 2 ลูกใน 5 เกมนะครับ ก็จะเก็บ clean sheet เสียลูกหนึ่งหรือ 2 ลูกผมว่าก็น่าจะได้นะ เขาบอก more than two น่าจะเป็นถ้าเสีย 3 ลูกนี่ก็ไม่นับนะครับ โดยจะต้องมีการ์ด stat 90 ของปาโชตัวนี้นะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริง แล้วก็ต้องมีนักเตะจากลีกบุนเดสลีกานะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริง103 ตัว ไอ้พาโชตัวนี้มันเป็นกองหลังของแฟรงก์เฟิร์ตอยู่แล้วนะครับ ก็เอาบุนเดสใส่ไปอีก 2 ตัวในการเก็บนะครับ ไม่ยากไม่ยากอ่ะแล้วก็ 2 ตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นพานาโลกูนะครับนี่ที่อยู่ใน Objective เมื่อกี้นะครับ ถ้าใครทำพานาโลกูเสร็จแล้วก็เอามาทำ quest อัปเกรดต่อตรงนี้นะครับ assist เกมละลูก 5 เกมนะครับ โดยใช้ stat 94 level up คานาโลกูตัวนี้ทำ assist นะครับใน Squad Battle rank FUT Champ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต้องมีนักเตะจากลีกเซเรียอาอิตาลีลงเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย 3 ตัวนะครับ หามาอีก 2 ตัวเนาะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยทำ assist แค่ 5 เกมเองอ่ะเพื่อนๆได้เอามาเป็นตัว stat 96 อ่ะแจ่มเลยแล้วรูป stat ค่า defense ที่ไปแตะอยู่ที่ 90 แล้วอ่ะ ทีนี้น่าจะโหดเลยนะครับ ในการเอามาเล่นแบบ box to box อ่ะ trait ก็จะมี flair ในการเล่นท่านะครับ ส่งไกลดี ยิงไกลดี แล้วก็ยิงข้างเท้าได้ดีนะครับ ยิงตึงอยู่แล้วตัวเนี้ยผมบอกเลยเดี๋ยวรอดูรูป dynamic กันด้วย ตัวท้ายรูปยังไม่มา แล้วก็คนสุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของคิเลียนซิลิเลียนะครับ เหมือนว่าจะมาในวันที่ 8 นะครับ ก็คือพรุ่งนี้เหรอเป็นแบ็คขวา อ๋อ ดูไม่ได้ด้วยแบ็คขวาของทีมไฟบวกนะ stat 93 นะครับอู้ stat ดูโหดเหมือนกันนะ เออ น่าจะเร็วอยู่ตัวนี้นะครับ วิธีการทำ quest ตัวนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอาจากไหนนะ ตัวนี้มันยังไม่มานะครับทำประตูนะครับ โดยใช้ผู้เล่นตำแหน่งกองหลังนะครับ เกมละลูก 5 เกม โดยจะต้องมี stat 91 level up ซิติเลียตรงนี้นะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริง แล้วก็ต้องมีนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสอีก 3 คนด้วยนะ ผมว่าน่าจะมาใน SBC ไม่ก็มาใน Objective ในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ไม่เกินนี้นะครับ ใน Squad Battle Rank FUT Champ เหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ แล้วทำ group complete ซึ่งใครมันจะมีทุกตัววะไม่มีทางอ่ะก็จะได้ 83คูณ3อีกอันหนึ่งด้วย โอ้โหของรางวัล group complete จังน่าได้จริง ๆ เลย สนุกสนานจริงๆนะเพื่อนๆก็เพียบไปหมดเลยนะครับ มีอะไรให้ทำกันอีกยาวๆ แล้วเขากลัวเราไม่มีอะไรทำกันนะเพื่อนๆนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ์ดในเกมทั้งหมด Objective SBC ต่างๆนานาเดี๋ยวขอแวะไปดูในเว็บ FUTBIN กันหน่อยเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นการ์ดที่เป็นตัว base แล้วจะได้รู้ราคาด้วยเนาะว่าตัวประมาณกี่บาทนะครับมาดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันก็คงไม่ต่างกับไอตัวเดิมเท่าไหร่นะ อาจจะมีการอัปเกรดในเรื่องของ skill move weak foot อย่างที่ผมคิดเอาไว้ 15 ล้านนะครับตอนนี้นะคงไม่ต้องดูนะเพราะว่าทุกคนถ้าได้มาก็คงอัพกันเกือบหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ผมพามาดูคร่าวๆเฉยๆนะเพื่อนๆว่ามีตัวอะไรบ้างอย่างนะคาวานี่ตัวนี้ 200,000นะครับตอนนี้นะเป็น lengthy หรือเปล่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับเป็น control แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้เป็น lengthy ได้ด้วยนะครับจะใส่ Hunter หรือ Engine ก็ได้เนาะส่วนไอเดบอยมัน Shadow Hunter อยู่แล้ว ตัวรุกก็ใส่ Hunter ตัวกลางรับก็ใส่ Shadow นะครับเพื่อนๆ240,000นะตอนนี้นะครับอัลฟอนโซเดวิสล่ะตัว 93 นะตัวนี้ 1.1M แน่ตัวนี้ weak foot เห็นป่ะว่าอัปเกรด weak foot เกือบทุกตัวแน่นอน เพราะคาวานี่ผมจำได้ว่า skill 5 ก็แปลว่ามันอัปเกรด skill move หรือไม่ก็ weak foot รวมถึง trait ผมว่าก็น่าจะเพิ่ม เพราะว่าเนี่ยเห็นว่าตัว base มันมีน้อย ตัวนี้ก็ 1M นะ chem ก็ Backbone Sentinel แล้วนะครับ เพื่อนๆ จัดไปนะครับเอาไปต่อดูซานวลาโฮวิก 180,000นะ ตัวนี้ก็ตัวข้างใน skill 4 weak 5นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ Hunter แหละ ผมว่านะครับ Hunter ไปเลย ดีสุดจะใส่ Engine ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเนาะไปต่อเลยนะโตซันเชสตัวนี้ stat 93 นะ ถ้าเป็นตัว 93 เนี่ยคือไม่ได้ต่างกับตัวเดิมเท่าไหร่ stat เพิ่มมาอย่างละหนึ่งแล้วก็ skill move weak foot อะไรก็คือเหมือนกันเลย มันจะต่างก็ตอนที่เป็นตัวใหม่ ซึ่งพอเป็นตัว 94 ก็เพิ่มไปอีกแค่อย่างละ1เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ไงก็ต้อง chem Shadow เหมือนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้ราคาที่ 7M นะเรนาโตตีโบเวเนอร์ตอนนี้ 609,000นะครับ ตัวนี้ skill 4 weak 5นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวใหม่มัน 55หรอวะ ไม่ ตัวนี้มันบางตัวมัน boost เลข stat เยอะ แต่ว่า skill move weak foot อาจจะไม่เพิ่ม เพิ่มขึ้นมาประมาณอย่างละ 3 เลยนะสำหรับแวนเนอร์นะครับ 4 5 high medium นะครับ ตัวนี้ค่า chem เหรอ ผมว่าต้องเป็น finisher ไหม finisher ก็สวยอยู่เพื่อนๆ หรือจะเป็น marksman ก็ได้นะครับ ลองเลือกกันดูเนาะนะครับสำหรับแวนเนอร์นะครับ ไปต่อนะบิฟฟี่เคียตัวนี้140,000รู้สึกว่าจะ skill 5 นะ ตัวที่อัปเกรดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ต้อง Hunter แน่นอนนะครับ Hunter ไปเจซุสโคโรนาล่ะ 55 high medium นะครับ ตัวนี้ 55 ตั้งแต่ตัวเล็กตัวเก่าเลย ตัวนี้ 80,000 นะครับ ค่า chem ก็ Hog ไหมเออ Hog ก็ได้มัน Hog Hunter อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้า Hunter น่าจะดีกว่าแหละ เพราะมัน max pace ด้วย แต่ว่าพอมันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งแล้วอะใส่ Hog ก็พอ แต่ถ้าเป็นช่วงแรกๆเล่นก็ใส่ Hunter ไปก่อนเนาะเจ้าหนูเอนโซตัวนี้ 34 ตัวนู้นจะเป็น 35 นะครับ high high นะ 1M สำหรับเอนโซน่าไม่เหมือนนะครับ ตัวนี้นะ ค่า chem ก็ต้อง Shadow อยู่แล้วสำหรับเอนโซเฟอร์นันเดสโอ้เท่มากนะครับฮวนฟอยตัวนี้ล่ะ ก็ต้อง Shadow แหละตัวนี้ผมว่านะครับ มันเป็น lengthy ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรก็ใส่ Shadow ไปเถอะ Shadow ไปได้แบบ max ค่า pace มาเยอะๆเลยนะครับ น่าจะเป็นของดีราคาถูกตัวหนึ่งได้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายพาโชอันนี้ก็ต้อง Shadow อยู่แล้วนะครับ หรือจะให้เป็น lengthy ก็ใส่สมอก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น lengthy ได้ก็ให้มันเป็น lengthy ไปเหอะเนาะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ แล้วก็น่าจะครบแล้วนะสำหรับการแนะนำเทศกาล FUT Level Up ที่มาใหม่นะ โดยรวมคือผมชอบมากเลยนะ ผมให้ใกล้เคียงกับ promo Team of the Season ที่ผมชอบเลย เพราะว่ามันเก็บเลเวลดีอ่ะ เออ มันดูฟินดีแบบจะมีอะไรทำหรือเราจะได้อัปเกรดนักเตะของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองลุ้นกันได้เลยนะ เดี๋ยวว่าคงจะมีการ SBC มาให้ทำอีกนะครับ วันนี้ก็เป็นสเตอร์ลิงไปก่อน น่าจะไม่มีการไอคอนการฮีโร่นะ ก็น่าจะเป็นแบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมีสักกี่ทีมนะครับ เดี๋ยวก็มารอลุ้นกัน โดยเฉพาะเควินเดบอยเนี่ยก็นำทัพ promo มาเลย แล้วก็เป็นการ์ดที่เป็นการ์ดปกติตัวแรกนะครับ ที่ stat แตะไปที่ 99 เพื่อนๆ <laughs> สุดยอดมากๆ ก็มีเปเล่กับเดบอยเองนะ ผมคิดว่าน่าจะมีอีกแล้ว promo หน้าก็น่าจะมีตัว 99 มาอีกนะ คงไม่มาแค่ทีมเดียวหรอกนะ คอนเซ็ปต์มันดีแล้วกราฟก็ทำมาซะสวยเลยนะครับ นี่ก็การเยอะแยะไปหมดนะ ตัวท็อปๆก็คงจะเป็นเดบอยเป็น เดวิสเป็นเรนาโตเป็นเอนโซอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าจะเป็นตัวที่แบบแพงๆนะเพื่อนๆเท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ กับเทศกาล FUT Level Up ขอให้เปิดได้ตัวดีตัวแจ่มตัวที่อยากได้กันเลยนะ แล้วก็หวังว่าไอ้คลิปการที่แปล quest พาไปดูอันนี้จะเป็นประโยชน์นะ ถ้าชอบกันก็ขอคนละไลค์หน่อย คนละคอมเมนต์กดใจมาก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ กดใจมาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นปุ่ม Subscribe ก็ได้นะครับ ยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้หน่อยเนาะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อสู้กับการปิดการมองเห็นของ YouTube กวนกดสุดๆเลยเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ YouTube มันจะได้เห็นว่าแบบช่องผมเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพนะ เพื่อนๆชอบนะ ไม่ใช่แบบว่าไก่กาปลากระป๋องมั่วๆนะมันกดแบบนี่เลยอ่ะยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะเพื่อนๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ร้าน FIFA Cheap Coins เก่านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ Big Jiu Fifa ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้ว ยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าได้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ